มาประชุมร่วมกันในวันนี้ครับ บัดนี้ผมถึงเวลาแล้วขออนุญาตครั้งที่ห้านี้ ได้มีโอกาสมาจัดในของเขตตำบล
ได้ พูดคุยกับเราสักนิดก่อนในเรื่องของกฎหมาย
ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ผมก็ได้นำเข้าแผนไปหมดแล้วนะครับ และก็นำเรียน
อบจจังหวัดกระบี่พบประชาชนนะคะครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะคะมีความก็มีความยินดีงานจนถึงปีห้าสิบห้าแปดแล้วตอนนี้นะคะนักนักนักสืบยาวมากของศาลจังหวัดง่ายๆ ก็คืออย่างคดีผู้บริโภคที่จะให้ความรู้ต่อไปนี้นะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง
คดีผู้บริโภคนี่หมายถึงว่าคดีที่ว่า เราพิพาทกับทาง
นิดนึงก็คือว่า ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องจาก
ตำรวจเราเนี่ยค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับ จำนวนประชากรในพื้นที่นะครับ
นะครับมีกำนันสุภชัยเกิดสุขและก็นายกประพิษนาคสินนะครับเป็นนายกองค์การ
ทับปริกนะครับ ที่ทีนี้เดี๋ยวผมก็จะนำเรียนหลักฐานมา มาให้
แต่ว่าก็
หาความเดือดร้อนของใครๆไม่มี
ครับไม่มีครับมีแต่น้อยครับ
มีทับปริกไปเดือดร้อน
ครับ
ผมเลย
ไม่เพียงพอ ก็ ช่วงหน้านี้
กระบี่นะครับแต่ว่าในเรื่องของงบประมาณต่างๆท่านนายกก็
ดีคุณหยาบคนแดงครับเด็กชายวรรณโรจน์กุลเสน